อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ปรับปรุงการ ตั้งฐานโทรศัพท์ใหม่นะครับจากหน้าจอที่เคยแคบๆใช่ป่ะพี่นะหน้าจอที่แคบแบบมองเห็นนิดเดียวนะพี่นะอันนี้เป็นจอใหญ่จอกว้างนะพี่นะผมว่าผมปรับใหม่นะพี่นะ จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะพี่นะ <laughs> ก็เริ่มฉลาดขึ้นนิดนึงนะพี่นะ เริ่มฉลาดขึ้นแล้ว <laughs> หลังจากที่โง่มานาน <coughs> จะเป็นจอที่กว้างออกเยอะนะพี่นะเป็นจอที่กว้างแล้วนะพี่นะ ยังก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนนะครับแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพี่ เข้ามารับชมภาพผมนะครับพี่นะ เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่เข้ามานะครับเข้ามาชมนะพี่นะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะพี่นะ ผมก็จะทำคลิปบ่อยๆนะพี่นะ ทำคลิปบ่อยๆเข้ามาให้พี่ๆดูๆบ่อยๆนะพี่นะ ใครติดตามผมก็จะได้ดูคลิปบ่อยๆนะพี่นะ ขอบคุณนะพี่นะที่เข้ามารับชมนะพี่นะ ไอ้จะ สวยเนาะองค์นี้เนาะ ผมจะตีกล้องให้ดูนะพี่แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อกล้องมาพี่ เดี๋ยวดูกล้องผมดิ ไหนนะไหนกล้องโทรศัพท์อยู่ไหน นี่นะ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะ ไอ้เราก็จับตี ไม่เห็นนะ หรือเราไม่ ไม่เห็นอะไรเลย เอางี้แล้วกันพี่นะ คือไม่ต้องตีหรอกพี่เดี๋ยวผมซื้อกล้องส่องใหม่ก่อนค่อยดูนะพี่นะ เอาที่ ดูกันก่อนนะพี่นะโอ้ที่ลึก สวยมากพี่วันนี้นะพี่นะผมมี พระเป็นชุดนะพี่นะ พระเป็นชุดนะพี่นะ จอโทรศัพท์เนาะ เอา คมชัดลึกหน่อยสิ เป็นพระชุดนะพี่นะ อยู่ที่ชุดละ100นะพี่นะอยู่ที่ชุดละ100นะอยู่ที่ชุดละ100นะพี่นะ ชุดหนึ่งมีปลายทางนะพี่นะ มีค่าจัดส่งปลายทางนะพี่นะเห็นไหมนะพี่นะ ผมจะส่งปลายทางนะพี่นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรนะพี่นะ สุดๆครับพี่นะเดี๋ยวผมจะโอ้ซูมเยอะเกิน โอเคนะพี่นะ มีชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชุดนะพี่นะ ตอนนี้มีชุด12ชุดชุดละ100นะพี่นะ ใครอยากได้ชุดไหนก็บอกนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะซูมทีละชุดให้ เอาดีป่ะวะ <laughs> มันเหมือนจะเมื่อยเลย นี่นะพี่นะ ชุดหนึ่งนะพี่มีนี่มี5องค์นะพี่นะ นี่ชุดที่2นะพี่นะ เดี๋ยวซูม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  จัดไปที่ชุดนี้ก่อนพี่นะ เดี๋ยวนะพี่นะ ภาพมันจะกุกกักกึกกักหน่อยนะพี่นะ กล้องผมไม่มาตรฐานเท่าไหร่พี่ เดี๋ยวนะพี่นะ ใจเย็นนะลูกพี่ จับจึ๊บลายตานิดนึง นี่ชุดที่หนึ่งนะพี่นะ ชัดๆหน่อย ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองครับผม ในชุดที่สาม ชุดที่สี่ ชุดที่สี่นี่หลวงพ่อแหวนนะครับผม ชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่ ชุดที่ห้าครับผม ชุดที่หกครับผม นี่ชุดที่เจ็ดครับผม ชุดที่เจ็ดนะครับผมพระรอด ดูสิโอ้ผู้ทวด พระรอดพระอะไรเนี่ยชุด หกเจ็ดชุดที่เจ็ด ชุดที่แปดครับผม นี่ ชุดที่เก้าครับผม หลวงพ่อเดิมนะครับผมมีอยู่นะเหรียญหนึ่ง ชุดที่10ครับผม <coughs> มีปู่ทิมหลวงพ่อคูหลวงพ่อรวย ที่10ชุดที่11ครับผม สวยครับผม ชุดที่12ครับผม ชุดสุดท้าย ชุดที่12ครับ ชุดที่12ชอบชุดไหนครับผมชุดไหนชอบชุดไหนก็ทัก ID LINE มาครับผม 0994073181 นะครับผม ใช่ หลงกับเบอร์ตัวเองเรื่อยเลย นี่นะครับ ชุดหนึ่ง แคปหน้าจอนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด2แคปหน้าจอนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดที่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดที่11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดที่12ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค สนใจก็ ID LINE มานะพี่นะ ID LINE มาครับผม ผมก็ กระตุกกระตักกระตุกกระตัก สนใจ ID LINE นะครับชุดไหนครับแคปหน้าจอเราทักมานะครับผม แคปหน้าจอเราทักมาครับพระไอเหลือเยอะเลยครับผม ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมเอาไปเรื่อยๆครับผม ใครอยากได้ชุดไหนก็ อยากได้องค์ไหนก็ ใครอยากได้ชุดไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาครับผม ID LINE ครับผม 0994073181 มีคนเอาภาพผมไปเยอะแล้วครับผม พระเก่าไปผมก็ผ้าใหม่มาผมก็เอาชุดใหม่มาให้ เหมาตามบ้านมาหน่อยเหมากับเพื่อนมาหน่อยครับ ก็มาให้เพื่อนๆนี่แหละครับผม เขาก็เหมาตามบ้านมาให้ผมนะครับผม เหมาจากบ้านเหมาจากอะไรบ้าง จากบ้านคนแก่บ้างอะไรบ้างให้มาให้ผมนะครับผมผมก็เอามา ผมก็ไม่เพื่อนๆในทาง ID LINE นะครับผมทาง LINE ครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทักไปทางที่ ID LINE กันนะครับผม วันนี้ก็ตามนี้นะพี่นะใครสนใจก็ทักมานะครับผม ชุดละ100มีเก็บปลายทางนะพี่นะมีเก็บปลายทางนะ เก็บปลายทาง50 บาทนะพี่นะ ชุดละ100เก็บปลายทาง50 บาทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ทัก ID LINE มานะครับผม ID LINE ที่ 0994073181 นะครับผม ทักมาได้ครับผมทักมาได้ ทักมาแล้วแคปหน้าจอมา หนังสือยังอยู่นะพี่นะหนังสือยังอยู่นะ ไม่มีใครเอาเลยเหรอหนังสือดีๆเนี่ย โชว์หนังสืออีกรอบหนึ่งดิ ทรงพระเจริญ เห็นไหม มีไปเก็บไปนะครับดีนะครับผม รูปเนี่ยนะ รูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เรานะครับผม พระต่างๆครับรูปพระต่างๆมีให้จดจำ ถ้าใครจะสนใจ ก็ยังอยู่นะครับผม ดูทั้งสองเล่มครับผมอุ้ยสวยมาก สนใจก็ ID LINE มานะครับผม ID LINE มาได้นะครับ 0994073181 ครับผม 0994073181 ID LINE มาได้ครับ <coughs> ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะพี่นะ สนใจชุดไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมา สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระคุณบารมีหลวงพ่อต่างๆนะครับ ที่อยู่ต่อหน้าผมนะครับ จงปกป้องรักษาทุกท่านนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปไหนปลอดภัยนะครับ ผมทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้ อย่าได้จนนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ